ค่ะ
สุดารัตน์ยังขวางไว้ได้ครับตัวใหญ่ๆได้แค่ต้องหนีมาจากเขตประตูครับ
ชมการแข่งขันฟุตบอลหญิงระหว่าง บ้านดูกับบ้านหนองบัวบานนะคะ
พรทิพย์
บ้านดูจะเสื้อสีฟ้าเนาะเออ
ดูยี่สิบนาทีนะครับผ่านไปนาทีแรก
ส่วนหนองบัวบานจะ
สายใจ สุดารัตน์
สีน้ำเงินแถบเหลืองนะคะทุกคน
กลับมาเอาครับนี่สายใจอีกครั้งหนึ่ง
เชิญชมไปด้วยกันนะคะ
แกนบอลก็จะทางขาเอา ไว้สุดารัตน์แม่แกแกคิดนานครับ
กำลังกำลังลงเป็น เป็นนัดแรกนะคะอ่ากำลัง
ว่าจะคิดท่าออก สกิดเข้ามาสกิดเข้ามา
กำลังลง
ถอยมาตั้งครับ
แบบว่า
ต้องถอยมาตั้งรับเอาครับดูเกมรับดูเกมรับบัวลอย
วันนี้นะคะ ลงสนามเป็น
บัวลอยก็ยังมาครับดูโค้งขึ้นมาตัดมาก่อนครับพรทิพย์
ทีมแรกเนาะ นะคะ
แม่ไม่ถึงกับแป้งครับไม่ถึงเอาครับสายใจไปแล้ว สายใจเอาแล้วครับ
อ่าฟุตบอลหญิงก็จะ
ยังอยู่ครับไม่ออกบอลไม่ออก
สนุกอย่างนี้แหละค่ะเนาะเออ
บอลไม่ออกสายใจตอนนี้ เอาสายใจเอา
ก็ก็จะประมาณนี้นะคะ
ครับ แต่ให้ไม่ดีครับไปขวาตรงนี้ รัดขึ้น เก็บบอลเล่นไม่ได้ครับ โอ้โห สุนิตาประจันตศรี ไม่ให้มาดีครับเจาะไปสองคน
เชิญชมไปด้วยกันนะคะทุกคน
ออกขวาแล้วก็โยนซ้ายกลับมาคืน เก็บบอลไม่ได้เอามาอีกแล้ว
อันนี้คือการแข่งขันฟุตบอลหญิงเนาะ
เอาครับดูระเบียบ
จะเป็นการ
เติมขึ้นมาให้เติมเติมขึ้นมาเจาะตรงนี้
แข่งเฉพาะ เดือนธันวาคมนะคะ
พรทิพย์โยนขึ้นมาเอาละครับทันวาเก็บบอลตรงกลางสามคนถอยมาสุนิตาแม่จับบอลสั้นไปนิดนึง
จะแข่งเฉพาะเดือนธันวาคม
อยากได้ถ้าแตะลูกนี้ได้เป็นเรื่องเหมือนกันโดน เอาละครับสวนกลับมาที่
ลุ้นกันใหญ่ค่ะ
สุรัชดานามรักเอาครับจะลงยังไม่ออกเติมให้
เพราะว่า อ่ารอบ
อยู่ตรงนี้เอาเอาอยู่ไง
ลึกๆแล้วนะคะเนี่ยเนาะเออ
ดีไซน์ท่าไม่ออกขึ้นมาที่เตะท่าไหน
นะคะ
ขึ้นเตะมาที่ไหนขึ้นมาที่ไหนมาสิอยู่ตรงนี้
<laughs>
สายใจ สายใจไม่เป็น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 
แล้วก็จะน่าชมน่าชมอย่างนี้นะคะทุกคน
ใครได้บอลใครได้บอลใครถึงก่อน
เชิญชมไปด้วยกันนะคะ ฟุตบอลหญิงก็จะประมาณนี้นะคะเออนะคะเนาะ
มา
อ่านะคะ
เร็วเร็ว ไปหน้าได้แล้วอยู่ตรงนี้ สติต่อ สติต่อ โอ้ คือไปวนแล้วก็เกาะ เกาะรั้วประตู ฮัลโหลจะสรุปอัพแต่มืออันนี้สมรักเข้าไปนะ
โค้ช ข้างสนามก็มีเยอะนะคะ เนาะเออ
เอาละครับสมรักที่ไม่ใช่สมรักคำสิง
ก็ เป็นทีมแรกที่ลงสนามเนาะ
เอาลงไปเสามันอยู่
กองเชียร์ก็ยังมาไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเออ
อีกทีหนึ่งเก็บใครได้ใครได้ใครได้ตรงนี้อะไรทุ่มทุ่ม
อ่านะคะ
สมรักทุ่ม ทุ่มไม่ไม่ถึง โอ้ น้องบัวบานได้ทุ่มครับน้องบัวบานได้ทุ่มอ่าดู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  ทุ่มเข้าไปครับ เอาทุ่มผิดทุ่มผิดเอา สมรักทุ่มครับกรรมการบอกว่าผ่านไปเองอีก
เชิญชมไปด้วยกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เพื่อความเพลิดเพลินเนาะอืม
เกือบไปแล้ว
เราจะ
หมีแถวหลังกับสุนัขจะยืนอยู่บางเลยสองคน
เอามาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ได้ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะเนาะ
นะครับกับผักทิพย์ อ่านะครับยังไม่มีใครเสียหายอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน
ยังบริสุทธิ์อยู่ทั้งคู่
ขอบคุณที่รับชมค่ะ